ครับพี่น้องครับนี่ วันนี้จะพามาแกง เห็ดปวก เอาเลย มานี้นะครับ เหลือนิดเดียวครับผม น้ำปลาร้าตุก น้ำปลาครับผม รสดี รสดีไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็ม ต่อไปจะใส่เห็ดแล้วนะครับภาษาเขาเรียกเห็ดปวกนะ รอมันเดือดก่อนนะ ติ้วนะครับครับ ใส่เข้าไปเยอะๆที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ผักอีตูตู ผักอีตูกับผักติ้วนี่คือ จบเลย ลองมาชิมดูนะครับ อืมรสชาติดีตักใส่จานได้เลยครับ มีเห็ดพึ่ง แล้วเราก็มาลองชิมดูนะ